ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับอยู่ที่อำเภอเมยวดีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับอันนี้คือตัวอำเภอเมยวดีนะครับ นะครับ นะครับ อ่าเป็นถนนพากลาง ตัวอำเภอเลยครับถนนเส้นนี้เรียกว่าถนน ทางหลวงหมายเลข สองสี่หนึ่งแปดครับ นะครับอันนี้คือปั๊มน้ำมันปตทครับนี่ นะครับอยู่อำเภอเมยวดีนี่แหละครับ นะครับนี่คือถนนทางหลวงหมายเลข อ่าสองสี่หนึ่งแปดครับถนนเส้นนี้สิพูนครับมาจากอำเภอ อ่าหนองพอกนะครับเขามาอำเภอเมยวดี นะครับแล้วก็อ้อมไปสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอโพนทองนะครับ นะครับหรือสิบอกว่าเริ่มจากอำเภอโพนทอง นะครับเข้ามาอำเภอเมยวดีแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ อำเภอหนองพอกก็ได้ที่กันครับ เอาเส้นนี้ สิเป็นยังไงนะครับมื้อนี้นะครับผมนครตะล่อนทั่วนะครับสิพาพี่น้องเบิ้ง นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นตัวอำเภอเมยวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเป็นอำเภอที่ซื้อม่วนมวนครับ เอามองนี่เป็นแยกนะครับเด้อเป็นสามแยกถ้าตรงไปสิเป็นทางหลวงชนบท อ่าหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้าครับ ถ้าตรงไปได้ครับสี่ศูนย์สองเก้าเป็นทางหลวง อ่าชนบท โพนะครับไปอำเภอโพนทอง ไปจดกับถนน อ่าสองสี่หนึ่งแปด นะครับอยู่บ้าน หนองเดินนะครับบ้านหนองเดิน เอา ตอนนี้ผมแล่นอยู่ถนน อ่าสองสี่หนึ่งแปดเลยครับเด้อนี่ ครับตอนนี้ยังเป็นอยู่ในตัวอำเภอเมยวดีนะครับก็เป็นลักษณะหมู่บ้านนะครับ นะครับเดิมก็คือหมู่บ้านเมยวดีนะครับ จะมาตั้งเป็น อำเภอนะครับ แยกออกมาจากอำเภอหนองพอกนะครับ อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดซื้อม่วนมวนครับอำเภอเมยวดี นะครับถือว่าเป็นซื้อมวนครับ เมยวดี อันนี้ก็จะเป็นทางหลวงอ่า สี่ศูนย์ห้าเก้านะครับเลี้ยวขวาเป็นทางหลวงสี่ศูนย์ห้าเก้า โอ้เป็นทางหลวงชนบทนะครับ สี่ศูนย์ห้าเก้านะครับ ไปพูดแล้วครับไปสิ้นสุดอยู่บ้านโป่งนะครับ นี่มองรถแล่นออกมาขาวๆนะครับ นี่ครับมองรถขาวๆแล่นเข้าไปนี่เป็นทางหลวงชนบท อ่าสี่ศูนย์ห้าเก้านะครับ แต่เลี้ยวซ้ายก็จะเป็น สี่ศูนย์สองเก้าครับ ทางหลวงชนบททั้งสองอันเลย ตอนนี้ผมตรงมานี่คือเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ สองสี่หนึ่งแปดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมสิแล่นเขาอำเภอโพนทองนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผมออกจากอำเภอเมยวดีนะครับออกมาแล้วครับจากตัวอำเภอเมยวดี นะครับสิไปอำเภอโพนทองนะครับเด้อวันนี้สิพาพี่น้อง อ่าเบิ่งถนนจากอำเภอเมยวดีนะครับไปอำเภอโพนทอง นะครับถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนทางหลวง หมายเลขสองสี่หนึ่งแปดครับ เอาผ่านทงหน้าผ่านชนบทไปเรื่อยๆนะครับเบิ่ง สภาพ นะครับของ ชนบทนะครับทางอีสานบ้านเฮานะครับ ยามใกล้ๆนี่แหละครับเวลาฝนลงหลายๆ กำลังเตรียมทำหน้านี่นะครับ นะครับถ้าออกจากอำเภอเมยวดีมานะครับก็สิเป็นบ้านชมสะอาดนะครับบ้านชมสะอาดเป็นตำบลครับ แต่ว่าว่าท่านได้ฮอดนะครับ ปั๊มน้ำมันบางจากครับเดินทาง เส้นนี้มีปั๊มน้ำมันนะครับเด้อ กำลังเตรียมดินที่ปลูกเขาครับไถหดหน้าครับเห็นว่าไถหดหน้า โอ้มอเตอร์ไซค์เหลื่อมตาขนาดนี้ครับ สมมติบางที่ไฟมอเตอร์ไซค์ก็เหลื่อมตาครับเปิดไฟสูง นะครับ เป็นบางขั้นครับบางขั้นเปิดไฟสูงสูงโอ้เหลื่อมตายังยังขึ้นนี่ไปบ่เป็นเลยครับ นี่ครับไฟสูงสูงยังเว้นก็ยังเหลื่อมตาอยู่ครับ เอาเพิ่นเปิดไฟสูงครับแต่เปิดไฟต่ำนี่ก็บ่เป็นหยัง นะครับเมื่อวดีเลี้ยงงัวหลายครับเห็นสวนหญ้านะครับสวนหญ้าสวนปลูกหญ้า เพราะว่าเมื่อวดีนี่เลี้ยงงัวหลายครับ งัวงามนะครับงัวบ้านงัวหยังนี่หลายนะครับอันนี้เป็นทุ่งนา นะครับ เราก็ถือว่าชมชนบทอีสานได้ครับเด้อวันนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ นี่ครับเป็นทุ่งนา นะครับพี่น้องอยู่ใน เมืองในกรุงเทพกรุงไทยครับพี่น้องที่จากบ้านจากซ่องไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ เอาคืนฮอดบ้านนะครับกับเบิ้งคลิปผมนี่แหละครับ นะครับชนบททางอีสานบ้านเฮา นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ฝนตกลงมาก็เขียวแล้วครับหญ้าเขียวต้นไม้เขียว นะครับเบิ้งแล้วก็สดชื่นครับ เอาถนนหนทางก็ดีครับซุมื้อนี้ ลาดยางหมดแล้วล่ะครับคันบ่ลาดยางก็ลาดซีเมนต์ครับ ทางหินแห่นี่ หายากแล้วครับบ่ใครมีแล้วครับเดี๋ยวนี้ นะครับ ได้ อบตนะครับหรือองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับหรือบางแห่งก็เป็นเทศบาลตำบลแล้วนะครับ เป็นหน่วยงานท้องถิ่นนะครับที่กระจายอำนาจมาสู่ชนบทบ้านเฮา นะครับเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาหลายครับเพราะว่า องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือเทศบาลตำบลนะครับเพิ่นก็อยู่ใกล้ชิดพี่น้อง นะครับเห็นปัญหาเห็นหยังเพิ่นก็ รับทราบปัญหาจากพี่น้องแล้วก็เอางบมาแก้ปัญหาก็ถือว่าเจริญเร็วครับท้องถิ่น ในชนบทซุมื้อนี้ครับ นะครับการกระจายอำนาจก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ถนนหนทางได้หลายๆแนวครับน้ำไหลไฟสะดวกนะครับตามชนบท นะครับอันนี้คือสิเป็นบ้านชมสะอาดนะครับเด้อ นี่ครับกำลังเห็นป้ายบ้านนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนแม่นะครับบ้านแรกนี่ครับ นี่ครับ บ้านชมสะอาดตำบลชมสะอาดอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นะครับออกจากเมยวดีมาบ่กี่กิโลครับ นะครับ สามสี่ กิโลนี่แหละก็เป็นบ้านชมสะอาดนะครับ นะครับ เอาบ้านชมสะอาดนี่เป็นตำบลเด้อครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เติบครับ อ่าติดเขต เทศบาลเมยวดีนี่แหละครับ นี่ครับบ้านชมสะอาดครับเอาก็ถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่ครับเป็นตำบล นะครับบ้านซองเพิ่นก็โอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเด้อนี่มีป้ายชื่อบ้าน โอ้สวยงามครับ สมเป็นตำบลครับ ตำบลชมสะอาดนะครับ ช่อช่างนะครับชมสะอาดครับว่าเป็นสมสะอาดเนี่ย ชมสะอาดนะครับ สะอาดดีหลีครับบ้านซองเพิ่น น่าชมครับ เอาถือว่า เจริญครับเจริญนะครับตำบลชมสะอาด นี่ครับสองสี่หนึ่งแปดนะครับ ผมกำลังแลนดูสองสี่หนึ่งแปด ขณะนี้อยู่ที่บ้านชมสะอาด ตำบลชมสะอาดนะครับ อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับโอ้บ้านใหญ่ครับนี่ยังเป็นบ้านชมสะอาดอยู่ครับนี่ครับ เอาตึก บ้านซองห้องหอ เอาพาพี่น้องชมไปได้ครับเด้อ ถนนหนทางพากลางบ้านก็ทำให้บ้านเจริญนะครับมีความเจริญเร็วนะครับ ถนนหอดใส ไฟฟ้าก็มานะครับน้ำประปาก็มาครับก็ถือว่า สร้างความเจริญในท้องถิ่นเร็วนะครับ เป็นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานครับถ้ามีถนนหนทาง นะครับสู่หมู่บ้านอันนี้แม่นรถ ที่หยังนอกครับนี่ ขนปุ๋ยบ่ครับเอาปุ๋ยลงนะครับเด้อ ยาวเลย นี่ครับบ้านหลังใหญ่นะครับโอ้บ้านสวยครับชมสะอาด บ้านชมสะอาด อยากเข้าไปเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นอยู่ครับถือว่าบ้านใหญ่เติบอยู่ครับบ้านชมสะอาด นี่ครับบ้านมีแต่บ้านสวยๆงามๆ เป็นตำบลครับเป็นตำบล ตำบลชมสะอาด นะครับมีลานหลายครับ สมาร์ทช็อป นี่ครับ เอาผมออกจากบ้านชุ่มสะอาดครับไปตามถนนสองสี่หนึ่งแปดนะครับ ผมที่ไปอำเภอโพนทองครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผมออกจากอำเภอเมยวดีนะครับ อันนี้เป็น เทศบาลตำบลชมสะอาดโอ้เป็นเทศบาลแล้วครับ นะครับถือว่าใหญ่นะครับงบประมาณหลายครับเทศบาลตำบลชมสะอาด นะครับ ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมาเป็นเทศบาลตำบลชมสะอาด เอาถือว่าพัฒนาเร็วครับงบหลายครับเทศบาลตำบล นะครับอันนี้เป็นบ้านโอ้สวยเลยครับบ้าน นะครับ สมนึกการค้าโอ้ร้านค้าใหญ่เลยอ๋อทงหน้านะครับทงหน้าบ้านส้มสะอาดนะครับ โอ้นะครับอุดมสมบูรณ์ครับ ออกนอกบ้านมากอะอุดมสมบูรณ์ นาอยู่ครับเอาเป็น ตำบลที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ นะครับ บ่อึดบ่อยากครับถือว่าเศรษฐกิจดี นะครับชนบทอีสานซุมื้อนี่ครับถือว่าเศรษฐกิจดีเอา ย้อนท้องถิ่นพัฒนาเร็วครับ นะครับเทศบาลตำบลชมสะอาดเพิ่นก็พัฒนาเร็ว นะครับ งบประมาณฮอดพี่น้องเร็วครับเพราะว่า เป็นหน่วยงานที่อยู่ท้องถิ่น อยู่หมู่บ้านที่เห็นปัญหาเร็วครับ เมื่อเห็นปัญหาเร็วก็แก้ได้เร็ว นะครับเพราะว่างบประมาณอยู่ใกล้ๆนะครับ งบประมาณอยู่เทศบาล เทศบาลไปเห็นบ่มีถนนหนทางกัน ลาดยางนะครับลาดที่เม่นให้โอ้จะเลื่อนเร็วครับช่วงมือนะชนบทอีสาน บ่ว่าอีสานแหละครับทุกหม่องแหละครับ ภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับมีความเจริญหมดเพราะว่าการกระจายอำนาจไปทั่วถึงแล้วครับช่วงมือนี้ โค้งครับโค้งก็ต้องระวังนะครับ สองสี่หนึ่งแปดครับมีโค้งครับ โพนทองอีกสิบหกกิโลครับบ่ไก่นะครับเมื่อว่าดีครับโพนทองนี่ก็บ่ไก่ครับประมาณจักยี่สิบกว่ากิโล นะครับ อ้าวนี่ครับ ส่วนกระถินนรงค์สงสัยถูกไฟไหม้วังเดือนห้านะว่าครับนี่นะ นะครับเป็นแห่งๆไฟไหม้ครับเดี๋ยวนี้ฝนตกลงมาก็สิเขียวขึ้นมาแล้วครับ โอ้บ้านหลังนี้คือสวยแต่เนาะนี่เนาะ เอาซุมื้อนี่คนก็ออกมาอยู่ตามถนนหนทางอยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นาหลายครับ เพราะว่าสะดวกสบาย ปลอดโปร่งโล่งนะครับ ปราศจากโควิด สิบเก้า <laughs> อากาศปลอดโปร่งดีครับ เอาผมก็เว้าไปเรื่อยๆได้ครับเด้อพี่น้องครับเว้าพี่น้องฟังเห็นหยังก็เว้าไปครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับ เขตโรงเรียน โอ้ต่อไปนี่เป็น บ้านชุมพรนะครับเด้อ บ้านชุมพรเป็นตำบลด้วยกันครับต่อเขตของอ่า ตำบลชมสะอาดมาเป็นตำบลชุมพรนะครับเด้อบ้านนี้ นะครับ โอ้ยังครับยังครับเป็นบ้านน้องโน่ครับบ้านน้องโน่โอ้ผิดแล้วเมื่อกี้ อันนี้คือบ้านน้องโน่ครับตำบลชมสะอาด นะครับอำเภอเมยวดี นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บ้านน้องโนนะครับนี่บริเวณนี้บ้านน้องโนอันนี้เป็นเป็นวัดครับเป็นวัด นะครับเขตวัด บ้านน้องโน่ครับ ตำบลชมสะอาดอยู่ครับ บ้านน้องโนตำบลชมสะอาดอำเภอเมยวดีเอาเบิ่งบ้านน้องโน่จักหน่อยครับบ้าน โอ้บ้านแบบ ทรงโบราณครับหาเบิ่งยากเลยครับ ทรงโบราณต่อตาราง นะครับถ้าตรงไปพูดสิไปอำเภอกุเชียงรายนะครับเด้อ แต่ว่าผมสิเลี้ยวไปตามถนนสองสี่หนึ่งแปดนี่ครับนี่ นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองโนตำบลชมสะอาด อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมมาตามถนนสองสี่หนึ่งแปด นะครับ ถนนเส้นนี้กะ ถ้า ผมมาทั้งหลังกับโพ้แหละครับมาแต่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สองสี่หนึ่งแปดมาจากอำเภอหนองพอกนะครับ สี่แยกไฟแดงหนองพอกติดที่ว่าการอำเภอแล้วมาเขาอำเภอเมยวดี แต่ก็อ้อมมาเขาอำเภอโพนทองนะครับ อ่าเรียกว่า ถนนทางหลวงหมายเลขสองสี่หนึ่งแปดนะครับ นะครับหรือสิบอกว่าเริ่มจากอำเภอโพนทอง ผ่านอำเภอเมยวดีไปสิ้นสุดอยู่อำเภอหนองพอกก็ได้ครับ เว้ากลับไปกลับมาครับบ่เป็นหยังครับ โพนทองอีกสิบสี่กิโลเอาบ่ไกลครับ เอาตอนนี้ผมยังอยู่ในเขตตำบลชมสะอาดนะครับ อ่าต่อจากตำบลชมสะอาดก็สิเป็นตำบลชุมพรนะครับเด้อบาดนี้ เอา เอาเบิ่งทองทุ่งนาธรรมชาตินะครับปลูกอ้อย อ่าปลูกหญ้าครับเตรียมดินไว้ปลูกข้าว นะครับ ครับเอาถนนเส้นนี้โพนทองอีกสิบสามกิโลครับถนนเส้นนี้ก็ยาวพอสมควร เอาผมสิแบ่งการรีวิวเป็นสองตอนนะครับเป็นสองคลิปนะครับ เอาคลิปที่หนึ่งนะครับผมออกมาจากอำเภอเมยวดีนะครับมา อ่า บ้านชมสะอาดมาบ้านหนองโน่นะครับออกจากบ้านหนองโน่มาต่อไปสิเข้าเขต บ้านชุมพรนะครับ บ้านชุมพรอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับช่วงแรกไว้ตรงนี้สักวันนะครับเด้อ เดี๋ยวพี่น้องติดตามคลิปที่สองนะครับจะเริ่มจากตำบลชุมพรนะครับเข้าไปยังอำเภอโพน โพนทองครับ นะครับเอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องเบื้องแล้วนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้นำเลยนะครับเด้อขอกำลังใจนะครับจากพี่จากน้องทุกๆท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ